สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปชมตลาดที่หนองสองห้องนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าชาวบ้านขายอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ ครับข้าวจี่ไก่ย่างนะครับนี่น่ากินมาก
เอาอย่างนั้นค่ะออกมาไปเอาก็ได้
นะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับมายี่สิบห้าบาทเองนี่อันเบลอเลย อันนี้เป็นไก่บ้านหรือเปล่าครับหรือไก่อะไรครับ ไก่บ้านครับ อ๋อไก่ไทย ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในต่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาเอา อันนี้ครับมีสามสีนะครับเราก็จะเอาไปลองทั้งสามรสชาติเนี้ยมีรสชาติอะไรบ้างครับป้า มันมีรสมันมันเป็นสีเฉย อันนี้เป็นผลไม้ป่าของอีสานนะครับ นี่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันบ่
เราไม่เคยเราจะลองชิมชิมเลยเหรอ
ชิมดู
เราลองชิมดูนะครับ
ปิดจมูกปิดปาก
มีเม็ดด้วย มันก็หวานหวานแล้วก็เหมือนฝาดๆหน่อยๆคล้ายๆลูกหว้าเหมือนกันนะ
เหมือนลูกว่าไหม
มันเราจะไปคั่วแล้วจะเหมือนมันมะขาม
อืม
อร่อยเม็ดมันไปคั่วได้อีกต่อหนึ่ง
ครับผมคล้ายๆคล้ายๆลูกหว้าขายง่ายครับ
ขายขายไง เอาลองลองลองมา
เอาเอาช่อหนึ่งครับ
สีแดงๆกับสีดำๆไหนอร่อยกว่า
สีดำดำ
อืม
สีดำดำมันฉ่ำแล้วมัน
มันมันเป็นผลไม้ป่ามีชื่อไหมครับอ่ะ
มะหวดค่ะ
แล้วแล้วเขาเอิดบักหวดค่ะ
หวดข่า
มะหวดค่ะ
มะมะหวดข่า
ภาษากลางก็จะพูดอย่างนี้มันไม่มีอย่างอื่น
ครับมะหวดข่านะ นี่ครับเราซื้อแล้วครับมะหวดข่านะครับ นี่ ลองชิมดูนะครับ เจอแล้วเจอแล้วขนมฝักบัว
ลองรถได้จากร้าน ขายไงครับป้า สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบนะครับเอาเอาถุงนึงแล้วกันครับดูครับ
อันนี้เก็บปูน
น่ากินมากเขาทำสดๆเลย
อันนี้ที่จุดเดิมตั้งแต่เรายังเล็กเล็กๆอยู่เคยได้
นี่
แต่สมัยแม่
กิน ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายที่ขายมา
อันนี้เป็นรุ่นรุ่น
อันนี้เป็นรุ่นลูกสมัยเราเป็นเด็กๆเราก็มาซื้อตรงเนี้ย
รุ่นลูก
ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นรถเข็น
กับมีขายหงพวกนี้นะขายเยอะแยะ มีขายรถนะลูกสาม
จะมีอยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยไม่เกี่ยวอันนี้
ประวัติประวัติก็ไม่ยากก็สมัยก่อนคุณยายทำตั้งแต่สาวขายตั้งแต่สาวยันแก่เลย
ขายทอดถึงลูกหลาน
แต่นี่เป็นลูกเออตอนนี้รุ่นลูกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ลูกหรือหลานนะตอนนี้
ตอนนี้รุ่นลูก
ลูกอะ
นี่ครับเราไม่ทานไส้กรอกนะครับ แล้วก็เลยซื้อไก่ย่างไปกินแทน <laughs> อยู่ใกล้ๆก็แวะมาชิมได้นะครับแวะมาซื้อได้นะครับ ครับเราก็ซื้อของครบแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ทุ่งนานะครับ ตามมาดูนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่นาแม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่เหมาะๆนั่งกินข้าวกันเดียวครับ ตามมาเลยนะครับ
เอาขนมไหมครับ มีขนมมีของกินนะครับ ซื้อไหมครับ
อืม
เอาอะไรดีครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจอดให้เลือกนะครับ
อ่า ครับนี่นะครับเราก็จัดของเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ครับเมนูทางภาคอีสานนะครับ ก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับ
ให้ตัวที่เหลือดีดีเนี่ยน่ารักที่สุด
ครับข้าวจี่นะครับก็มีมานานมากนะครับมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ ปู่ย่าตายายก็ทำสืบๆกันมานะครับ มีมาเป็นร้อยปีเลยนะครับข้าวจี่นะครับเขาทำไว้สำหรับเวลาเดินทางไกล หรือว่ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยครับเขาก็จะทำข้าวจี่เพื่อไม่ให้มันเสียครับถ้ามันอยู่ได้นานนะ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยมันก็อาจจะบูดได้เร็วครับก็เลยทำเป็นข้าวจี่ไว้สำหรับไว้กินกินกับข้าวกินรองท้องกินอะไรเงี้ยครับนี่ครับ ครับเห็น กินกับอะไรก็อร่อย
ปลาทอดบนะ
กินกับกึ๋น
ปลาทอดนะ
ปลาปิ้ง
นี่นี่นี่ปลาทอดปลาทอด
ปลาทอดปิ้ง
แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นขนมฝักบัวหรือขนมใยบัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขนมมงคลนี่นะครับนี่ เป็นขนมมงคลที่บรรพบุรุษเขาก็สืบทอดกันมาเหมือนกันครับ ขนมฝักบัวนะครับ ก็จะมีความหมายนะครับ หมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับนี่ครับเขาใช้ในพิธีการต่างๆนะครับ เช่นพิธีแต่งงานหรือพิธีมงคลต่างๆนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมากินกันต่อเลยนะครับ
พี่พีกินท่าตลกเลยอ่ะ เหมือนกินท่าแบบจุ่มนุ่มนุ่ม
อร่อย
อันนี้ท่าสวยกว่า
บรรยากาศให้เลยค่ะ
อากาศเย็นเลยครับ
อากาศเย็นเย็นให้ใต้ต้นใหญ่บักคำสา
เย็นเย็นบักหู
คำสานำ
บักหูเต็มหมดเลย
นี่นะ
มีแต่บักปลา บักปลา บักหอย แต่อยากกินบักหอย
มากับติดถนนเสียงรถดังแน่เด้อจ้าเด้อรบกวนพี่น้องจังหน่อย
ว่างพี่น้อง อืมจ้ะบักฮุง
บรรยากาศก็ดีดีค่ะแซ่บ
บักฮุง
แซ่บหลายมาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มากินน้ำกัน มักแต่แจ่วบักพริกดิบนี่แหละแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
เจียวบอก
ตุ้ยเอาตุ้ยเอาเพิ่นตำบ่ค่อยแหลกนะแซ่บคัก
เออกินบักฮุง
มาเด้อมาเด้อจ้าแจ่วบักพริกดิบจ้า
ก็ไปที่ลิฟต์ไปกินแกะออกไม่ได้เลยจ้ะ
อืม แซ่บหลาย อืม
แกะให้หนูหน่อยดิ
มันมีก้างหรือเปล่าเนี่ย
อืมป้าป๋า
กินแบบง่ายๆเด้อค่ะนั่งเหยียดขาเหยียดแข้งกินน้ำนี่แหละแซ่บดีจ้ะ
ป้าป๋านั่ง
กินแบบสบายๆสไตล์บ้านเฮาจ้า
ป้าป๋าฉีดมือก่อนนะป้าป๋า
มาบ้านโคกรามที่โดนๆมาเทีนึงกับมาหากินของกินบ้านเฮานี่แหละจ้ะแซ่บคักจ้ะแก้วบอกพี่ดินมักคักอีหลี
หรือว่ามือเท้าพื้นเมื่อกี้อะ
<laughs> เน้นดูดู
ย่าไม่ต้องหัวเราะก็ได้
อร่อยมาก
อ้าหนูทำไว้ให้แบบนี้เลย จะได้หยิบง่ายๆ
กูกินข้าวอะไร
ข้าวสวยไหม
ข้าวเหนียว ข้าวสวยไหม
นี่มาปิดฝา ปิดฝาไปแล้วเขาสิแห้ง
ตัวสีแห้งบักฮุง
อืม
บักฮุงเติมบักฮุง ตำอีดีบัก
บรรยากาศให้อีหลีกินลงไปก็มองทุ่งนาเนี่ยโอ้ย
เห็นถุงหน้าบักฮุงนี่นะ บักฮุงอร่อยมากเลย
เอาไว้เศรษฐกิจบ้านนะสิมาอยู่บ้านอยู่ซองีสิพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อลูกเนาะ
สกิปไม่ม เลยมาหาของกินที่บ้าน คุณยาย
ไถนาไถหยังดำกันเฮา
เห็นบักฮุงนะ ปลานะจ๊ะปลา
สมัยก่อนแม่ห่ออะไรมากินตอนที่แม่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ปลาอะไรนะ
เนี่ยตำแจ่วเนี่ยลูก
อ่ะ
ปลาอะไร
กับปลาร้าสับ
อะ
จ้านี่ปลา
ปลาอะไรนะ
ห่อใส่ข้าวเหนียว
พอสร้อย
เป็นห่อใส่เนี่ย สมัยตะกี้กับใบตองกล้วยนี่แหละห่อข้าวเหนียวใส่ถุงมาแล้วก็กับแจ่ว
ไม่ต้องกลัวเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาหาเก็บผักน้ำทงนางทงนากิน
นี่นะคะปักเจล
ผักบุ้งมั่งไม่ยังมั่งกินไปเรื่อยๆมันได้หมดล่ะค่ะ
ปักเจลนิดเดียว ปักเจลเดี๋ยวจะกินปลาให้ดูไหม
สมัยตะกี้ก็บ่เลิศหรูปานใดกับข้าวกับน้ำก็กินแต่แจ่ว กับป่นปลาทูสมัยตะกี้ปิ้งปลาหัวขาดกินกับข้าวเหนียวไปจังซั่นมันก็แซ่บชีวิตชีวา
ชีวิตที่ว่าทำแบบล่อๆ เดี๋ยวตอนเช้าก็มาทำใหม่อีกคลิปหนึ่ง
กินจังซี่ก็คือฮอดสมัยแต่เป็นเด็กน้อย
เจ็ดวันก็กลับบ้าน
มีหยังก็กินไปซะละบ่ได้หลุดเลิศหรูคือตะกี้ซุมื้อนี้
พี่เอาไปไว้ข้างๆตัวเองได้ไหม
สมัยตะกี้พ่อแม่ยากจน
ไม่
ไม่
หาเช้ากินค่ำก็อยู่ทุ่งนาเนี่ยแหละจ้ะ
ย่าเนี่ย
ดีอย่างหนึ่งมีทุ่งนามีข้าวเฮ็ด
กูเอาเพื่อนเดี๋ยวไปนู่นสิ
เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวกิน
เกะกะ
ไว้นั่นแหละย่าหยิบง่ายๆหน่อย
อืม นั่นนั้นแหละเกะกะ
นกแก้วน้อยเนี่ย โอ้ดีดีนกแก้วน้อย จูเหนียวจูเหนียว อิ่มแล้วใช่ไหมเราอ่ะ
อืมตัวแตกอืมตัวแตก
อืมตดแตก
แตก
กูไทยอยู่นะ
<laughs>
บักฮุงบักฮุง
อืมเอามาหุ้งนี่ลูกต้องเว้นหน่อยย่างสิตำ
บักฮุง บักฮุงดี ดี กินทำบักแซ่บ
โอ้ยแสบแท้ลูก
บักแซ่บนี่ดีจ้า
<laughs> ตุ้ยตุ้ย
อร่อย
แซ่บเอ้ยแซ่บอีลา อีลาเอ้ยอีลา อีลาเอ้ยอีลา
อืม
อีลาเอ้ยอีลา
อืม ลุงน้อยบ่อยู่ซื่อๆดอก
จูจู
ลุงน้อยงา
จูจู
มีกลับด้วย
จูจู
อืม
อร่อย
จูจู จูจู จู
จำเบ๊ะจำเบ๊ะอืม
แก้มเด็กแก้ม
<laughs> จำเบ๊ะจำเเบ๊ะ
จ้ำเอาจ้ำเอา บักหุ่งบักหุ่ง บักหุ่งตำบัก
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งไก่
เดี๋ยวหนูถือให้
แซ่บๆนะ
อืมข้าวเหนียวปิ้งไก่
บักหุ่งเนี่ย
อืม
อันนี้ทำไมกินจะเอาไปทิ้งนะ
กินเหรอลูก
เนี่ยข้าวเหนียวเอามา เดี๋ยวหยิบให้เลย เอาไปเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มบักฮุงชอบกินละตระ
ชอบคุยเอาเนี่ยแหละมันจะแซ่บ
อันนี้ครับเพื่อนๆเราก็เจอมาที่ตลาดนะครับเขาเรียกมะหวดป่านะครับนี่เมื่อเช้าเราก็ชิมไปแล้วครับรสชาติคล้ายๆลูกหว้าครับหวานๆฝาดๆหน่อยๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยนะครับเห็นมันแปลกดีเลยซื้อเข้ามานะครับนี่เป็นช่อเลยครับ ลูกลูกคล้ายๆองุ่นเหมือนกันนะ
อืม เหมือนลูกหว้ามากกว่า
อืม เนื้อมันน้อยอ่ะ
ฝาดฝาดกินแล้วฝาดปาก
แม่ค้า
เหมือนลูกหว้าเลยแหละ
ป้าเขาบอกว่าเม็ดถ้าเอาไปคั่วนะครับมันจะเหมือนเม็ดมะขามนะครับมันจะแข็ง ครับตอนนี้นะครับเราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศดีมากครับอาหารก็อร่อยนะครับและเดี๋ยวฝากติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเราจะกินอะไรเพื่อนๆรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ